สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด ชุดที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แบบฝึกหัดเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงด้วยการบวกหรือการลบนะครับ วันนี้จะมี สาม ข้อย่อยนะ เติมแต่คำตอบนะครับ อ่ะ เรามาดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูอาร์มนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับครูอาร์มก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ อ่า ข้อแรกนะ ข้อหนึ่งนะครับ จงพิจารณาแบบรูป เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่ง ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะทำเรื่องแบบรูปนะครับ มันคือความสัมพันธ์ของจำนวน เราก็ต้องมาดูความสัมพันธ์ของจำนวนที่โจทย์ให้มานะครับ ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ อ่า ดูข้อแรก จาก สี่สิบ ใช่ไหม กลายเป็น สี่สิบเก้า แสดงว่ามีการเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้น เก้า ใช่ไหมลูก ตรงนี้เพิ่มขึ้น เก้า ต่อไปจาก สี่สิบเก้า กลายเป็น ห้าสิบแปด ก็คือเพิ่มขึ้นอีก เก้า แสดงว่าเพิ่มขึ้นเท่ากันทุกจำนวนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกจำนวนจะเพิ่มขึ้นทีละ เก้า หมดเลย อ่ะ ทุกคนเขียนลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าจำนวนในช่องว่างนั้นคือตัวเลขอะไรบ้างนะ ห้าสิบแปด นะครับ เพิ่มขึ้นอีก เก้า ก็จะกลายเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ ใส่ หกสิบเจ็ด ลงไปนะ ต่อไป เจ็ดสิบหก เพิ่มขึ้นอีก เก้า ได้ แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบห้า ก็เพิ่มขึ้นอีก เก้า แสดงว่าเอา แปดสิบห้า บวก เก้า เข้าไปนะ ได้ เก้าสิบสี่ นะครับ อ่ะ ข้อแรกนะ จบไปแล้วนะครับ ต่อไปข้อสองนะ ดูซิจำนวนที่ให้มานี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ จาก หนึ่งร้อยสิบแปด นะ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสาม แสดงว่าเพิ่มขึ้นไป สิบห้า นะครับ อ่ะ ทุกจำนวนต้องเพิ่ม สิบห้า หมดเลยนะ นักเรียนตรวจคำตอบด้วยนะครับว่าเพิ่ม สิบห้า จริงไหมนะ เพราะบางข้อจะเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันนะครับ อ่า เขียนบวก สิบห้า หมดทุกจำนวนเลย แสดงว่ามีการเพิ่มขึ้น ครั้งละ สิบห้า ถ้าเท่ากัน อ่ะ เพราะฉะนั้นช่องแรกนะครับ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เพิ่มขึ้นอีก สิบห้า ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ต่อไป หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เพิ่มขึ้นอีก สิบห้า ก็กลายเป็น สองร้อยแปด นะครับ และจำนวนสุดท้ายเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า กลายเป็น สองร้อยยี่สิบสาม นะ บวกธรรมดานะครับ ต่อไปข้อสาม จาก สองร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ลดลงเหลือ สองร้อยสี่สิบหก แสดงว่าเป็นการลบนะครับ ลดลงครั้งละ สามสิบ เพราะฉะนั้นทุกจำนวนต้องลดทีละ สามสิบ หมดเลย อ่า ทุกคนเขียนลบ สามสิบ ลงไปนะครับ จำนวนแรกจาก สองร้อยสิบหก ลดลงไปอีก สามสิบ ก็เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ต่อไปจาก หนึ่งร้อยแปดสิบหก ลดลงอีก สามสิบ ก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลดไปอีก สามสิบ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ลดอีก สามสิบ ก็เหลือ เก้าสิบหก นะครับ ใส่ เก้าสิบหก ลงไป ต่อไปข้อสี่ แปดร้อยเจ็ด นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แสดงว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ทุกจำนวนนะ ต้องไปบวกกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ อ่ะ ทุกคนเขียนเข้าไป ทุกอันเลยนะครับ หนึ่ง บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับ หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด บวกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อืม ใส่เข้าไปในช่องว่าง ต่อไปก็บวกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะลูก อ่ะ จบไปในข้อที่สี่นะครับ ต่อไปข้อห้า หนึ่งพันสอง นะครับ ลดเหลือ เก้าร้อยสอง แสดงว่าลดลงครั้งละ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ ใส่ลงไป ลบ หนึ่งร้อย แสดงว่าทุกจำนวนต้องลบด้วย หนึ่งร้อย หมดเลยนะ ไม่ยากนะครับ ลบ หนึ่งร้อย ทุกจำนวนนะ อ่ะ ตัวตั้งก็คือ แปดร้อยสอง นะครับ ลดลงไป หนึ่งร้อย ก็เหลือ เจ็ดร้อยสอง ลดลงไปอีก หนึ่งร้อย ก็เหลือ หกร้อยสอง ลดลงไปอีก หนึ่งร้อย ก็เหลือ ห้าร้อยสอง นะครับ และจบด้วย สี่ร้อยสอง นะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปข้อหกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ แสดงว่าเพิ่มขึ้นครั้งละ หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า อ่ะเขียนลงไปนะครับ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่ะเขียนทั้งหมดเลยนะ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมดเลย เดี๋ยวเราต้องเอาไปบวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จึงจะเป็นคำตอบในช่องว่างนะครับ ตัวแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ได้คำตอบก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ตัวต่อไป สองพันสามสิบเก้า บวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กลายเป็น สองพัน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ และตัวสุดท้ายคือ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในข้อที่หนึ่ง นะคำตอบเดี๋ยวครูอาร์มระบายสีเหลืองไว้ให้นะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยในข้อที่หนึ่งใหญ่นะครับ ต่อไปข้อที่สอง จงพิจารณาแบบรูปนะครับ โดยเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างให้ถูกต้องนะอ่ะข้อสองก็เหมือนกันนะครับ แต่ครั้งนี้นักเรียนจะสังเกตว่าการเพิ่มขึ้นของจำนวนจะไม่เท่ากัน เช่น ข้อหนึ่งนะครับ จากแปดไปถึงเก้าเนี่ย แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งใช่ไหม ต่อไปจากเก้าแล้วกลายเป็นสิบสอง มันไม่ได้เพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งแล้วนะครับ มันเพิ่มไปสามใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของมันก็คือบวกเป็นเลขคี่ใช่ไหม หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า เจ็ด เก้า นะครับ อ่ะ ทุกคนเขียนลงไปก่อนกันลืม ช่องนี้ต้องบวกห้า ต่อไปก็ต้องบวก เจ็ด นะครับ บวก เก้า แล้วก็บวก สิบเอ็ด สุดท้ายต้องบวก สิบสาม นะลูก อ่ะ เพราะฉะนั้น สิบสอง บวก ห้า กลายเป็น สิบเจ็ด ใส่ สิบเจ็ด ลงไป สิบเจ็ด บวกอีก เจ็ด กลายเป็น ยี่สิบสี่ ใส่ ยี่สิบสี่ ลงไปนะครับ ต่อไป สามสิบสาม บวก สิบเอ็ด กลายเป็น สี่สิบสี่ เห็นไหม ถ้าเราจับความสัมพันธ์มันได้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ จบในข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง นักเรียนจะเห็นตัวเลขนะครับว่ามันจะเรียงสลับกันเห็นไหม เป็นช่วงๆนะครับ สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบหก เห็นไหม แล้วมันก็ไป สิบเก้า ยี่สิบหก แล้วขึ้น สิบเอ็ด ใหม่ อันนี้ก็กลายเป็น สิบเก้า ยี่สิบหก แล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ เห็นไหม ข้อมูลจะเรียงเป็นชุดๆนะครับ ชุดแรก สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบหก สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบหก สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบหก แล้วจบด้วย สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเขียนลงไปได้เลยนะ ตัวแรกนะครับ สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบหก สิบเอ็ด ตรงนี้ก็คือ สิบเก้า ยี่สิบหก และสุดท้ายคือ สิบเอ็ด นะครับ ข้อสามนะ จาก สามสิบห้า กลายเป็น สามสิบหก แสดงว่าเพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ จาก สามสิบหก กลายเป็น สามสิบแปด เพิ่มขึ้น สอง เพราะฉะนั้นตัวที่สามก็ต้องเพิ่มขึ้น สาม เพิ่มขึ้น สี่ เพิ่มขึ้น ห้า เพิ่มขึ้น หก แล้วก็เพิ่มขึ้น เจ็ด ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกช่องว่างตัวแรกนะ สามสิบแปด บวกอีก สาม ก็กลายเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ ใส่ สี่สิบเอ็ด ลงไป สี่สิบห้า บวก ห้า กลายเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ บวก หก กลายเป็น ห้าสิบหก นะครับ จบในข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ ตัวแรกคือ เก้าสิบเก้า ลดลงเหลือ เก้าสิบเจ็ด แสดงว่าลดไป สอง นะครับ จาก เก้าสิบเจ็ด เหลือ เก้าสิบสี่ ลดลงไป สาม จาก เก้าสิบสี่ เหลือ เก้าสิบ ลดลงไป สี่ นะครับ ตัวนี้ก็ต้องลดลง ห้า ลดลง หก ลดลง เจ็ด แล้วก็ลดลง แปด นะครับ ตัวแรกหามาได้เลย เก้าสิบ ลบ ห้า เหลือ แปดสิบห้า ต่อไป แปดสิบห้า ลบ หก เหลือ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ใส่ เจ็ดสิบเก้า ลงไป เจ็ดสิบสอง ลบ แปด เหลือ หกสิบสี่ เสร็จในข้อที่สี่นะครับ ต่อไปข้อห้านะ สองร้อย ลดเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แสดงว่าลดลงไป ห้า นะ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลดลงไป สิบ นะครับ ตรงนี้ก็ต้องลดลง สิบห้า ลดลง ยี่สิบ ลดลง ยี่สิบห้า ลดลง สามสิบ และตัวสุดท้าย ลดลงไป สามสิบห้า นะครับ ตามลำดับ หาตัวแรกกันเลย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลบออก สิบห้า ก็เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ตัวต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบด้วย ยี่สิบห้า ก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ สามสิบ ตัวสุดท้ายเหลือ เก้าสิบห้า นะครับ ตรวจคำตอบนะ ก็คือเอา เก้าสิบห้า ลบ สามสิบห้า เหลือ หกสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อ่า ต่อไปข้อสามใหญ่นะ โจทย์ให้เราสร้างแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์ดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะ จำนวนต้องเพิ่มขึ้นทีละ สิบห้า นะครับ โดยมี หกสิบ เป็นตัวตั้งนะ หกสิบ ทุกจำนวนต้องเพิ่ม สิบห้า นะ เพราะฉะนั้นเขียนลงไปเลย เพิ่ม สิบห้า หมดเลยนะ การลืมนะครับ บวก สิบห้า ทุกจำนวน เพราะฉะนั้นตัวตั้งคือ หกสิบ หกสิบ บวก สิบห้า ได้ เจ็ดสิบห้า นะ ใส่ เจ็ดสิบห้า ลงไปนะครับ เจ็ดสิบห้า บวก สิบห้า ได้ เก้าสิบ ใส่ เก้าสิบ เก้าสิบ บวก สิบห้า นะครับ ได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า บวก สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อไปข้อสองนะครับ จะต้องลดลงทีละ ยี่สิบแปด อ่า ทุกจำนวนต้องลบ ยี่สิบแปด เขียนลบ ยี่สิบแปด ทั้งหมดเลย สองร้อย ลบ ยี่สิบแปด นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลบ ยี่สิบแปด ก็เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ ยี่สิบแปด ได้ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบหก ลบ ยี่สิบแปด เหลือ แปดสิบแปด และจำนวนสุดท้าย แปดสิบแปด ลบ ยี่สิบแปด เหลือ หกสิบ นะครับ อ่ะ จบเรียบร้อยนะกับแบบฝึกหัดนะครับ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงโดยการบวกหรือการลบนะครับ ในครั้งต่อไปนะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง ก็จะเป็นแบบรูปของจำนวนเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงโดยการคูณและการหารนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะ สำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ